มาครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันเช้าวันนี้วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับก็วันนี้ตลาดไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายราคาทองราคา silver หลังจากที่ร่วงแรงลงมาวัน2วันก่อนตอนนี้ก็เริ่มนิ่งๆเริ่มพักฐานนะครับมีแรงซื้อขึ้นไปเล็กน้อยคิดว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านแนว all time high เก่าที่เคยทำไว้ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสจะได้เห็นการพักตัวในกรอบใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับส่วนของฝั่ง Bitcoin ฝั่ง Crypto ก็แน่นอนตอนนี้ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนะครับบริเวณสัก 75,000 ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปก็จะได้เห็นสัญญาณการ confirm ละเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับเกิดการทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการพักตัวเช่นกันในกรอบใหญ่ๆนะครับมีโอกาสที่จะจบรอบขาขึ้นแล้วมากเลยทีเดียวถ้าเกิดหลุดลงไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะครับบริเวณนี้เนาะ 75,000 เริ่มเห็นสัญญาณซื้อกลับขึ้นไปเล็กน้อยแต่ประเมินเบื้องต้นว่าอาจจะมีโอกาสได้เห็นการทิ้งลงมาอีกสักหนึ่งทีเพื่อหลุดลงไปจริงๆจะได้ confirm การกลับตัวกันนะครับส่วนของฝั่ง seller ฝั่ง strategy ก็ยังซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับก็ยัง DCA ไปเรื่อยนั่นเองไม่มีอะไรน่ากังวลแม้ว่าตอนนี้ราคาจะต่ำกว่าโซนต้นทุนแล้วแต่ก็ยังซื้ออยู่นั่นเองนะครับก็ภาพรวมตลาดวันนี้เป็นยังไงเรามีแผนอะไรมาอัปเดตกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปครับ โอเคครับเริ่มต้นกันที่ช่องทางการติดตามต่างๆของเราเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube กลุ่มเทรดที่ลิงก์ Discord ด้านล่างหรือว่ามี TikTok ด้วยครับมี TikTok ด้วยอยากจะเป็นดาว TikTok นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางของเราเลยนะครับแล้วใครที่อยากจะเริ่มเทรดใครยังไม่มีบัญชีเทรดก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนกันหรือว่าใครอยากจะเรียนเราก็มีคอร์สเรียนนะครับที่ทำงานร่วมกับทาง Skill Lane เนาะก็เป็นคอร์สสำหรับมือใหม่นะครับเบื้องต้นเลยรู้3เรื่องนี้เทรดได้ทันทีนะครับที่สำคัญเรียนเสร็จปุ๊บเรามีท่าเทรดสอนให้ด้วยนะครับเป็นไฟล์ backtest เนาะ win rate มากกว่า 50% ทดลองเรียนกันได้นั่นเองนะครับก็รวมตลาดวันนี้นะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ข่าวกล่องแดงกันสักหน่อยนะครับก็วันนี้ มี1ตัวนะครับสำหรับข่าวกล่องแดงเนาะเป็น Job Opening แต่คาดว่าน่าจะไม่มีสำคัญมากนักไม่ได้รับผลกระทบกับตลาดอะไรมากมายแล้วก็นี่เลยนะครับได้รับผลกระทบจาก US Government Shutdown เล็กน้อยนะครับทำให้บางตัวเลขบาง Data จะมีการคลาดเคลื่อนจะมีการไม่แสดงผลได้นะครับก็รอติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรคิดว่าน่าจะกระทบกับวันพุธวันศุกร์ของเรานะครับตัวเลข Non Farm เนาะตอนนี้ก็เอาออกไปละเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากสถานการณ์การ shutdown นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัปเดตตลาดวันนี้นะครับ ราคาทองแน่นอนว่ายังไม่เปิดเนาะแต่ว่าก็เริ่มเห็นนะครับ เริ่มเห็นการตัวลดลงมาแล้ว ล่าสุดนี้ก็คือหลุด 70,000 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ราคาทองแท่งเนาะล่าสุดอยู่ที่ประมาณสัก 70,950 ราคาขายออก 71,150 นะครับ ก็ใครที่ไปดอยมาเมื่อ 80,000 ตอนนี้ก็อยู่สูงกันพอสมควรนะครับสำหรับทองคำในเวลานี้นะ ก็กำลังตัวขึ้นไปอยู่นะครับ ขึ้นไปทดสอบไฮอยู่อาจจะขึ้นไปรับได้ นั่นเองก็รอติดตามกันว่าจะขึ้นไปสูงสักแค่ไหนนะครับ ส่วนฝั่งของ Bitcoin ราคาไทยบาทวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่บริเวณสัก 2,480,000 โดยประมาณนะครับ ก็มีการปรับตัวเด้งขึ้นมา หลังจากที่ทิ้งแรงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ในภาพสั้นๆเนี่ย ในภาพเล็กๆเนาะ เราจะเห็นว่า เริ่มขึ้นมา ทดสอบบริเวณแนวต้านนี้นะครับ นี่ เริ่มละ หลังจากลงมาเนาะก็มีสัญญาณ Divergence เล็กน้อย แล้วก็ขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้าน ถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปได้ก็โอเค ก็จะได้จบรอบขาลงไหมนะครับสำหรับชุดนี้เนาะแต่ส่วนตัวเบื้องต้นเนี่ยยังตามอีกสักหนึ่งที ประเมินว่าอาจจะมีขาลงให้เราเห็นได้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะ 1 2 3 4 5นี่อาจจะลงได้สักหนึ่งทีเกิด Divergence นะครับบริเวณสัก 75,000 ราคาไทยก็อาจจะสัก 2,200,000 300,000 โดยประมาณนะครับ อาจจะโซนบริเวณนี้เนาะก็เราประเมินว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะ ก็เป็นโซนท้ายๆละสำหรับขาลงในชุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปเล่นในขาขึ้นกันบ้างแล้วนะครับ เป็นขาพักตัวในระยะถัดไป ซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นการ confirm หลุด low เนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชุดถัดไปเป็นขาขึ้นเนี่ย ถ้าขึ้นไปทดสอบ high แล้วไม่ทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม ก็มีโอกาสเลยที่จะเข้าสู่การพักตัวในรอบใหญ่ๆได้นั่นเองเนาะที่เราตามกันอยู่นะครับ ส่วนภาพรวมตลาดในวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่อนข้างจะเขียวแล้วนะครับ อย่างหลังจากที่ทิ้งตัวกันลงมาแรงหลายวัน วันนี้ก็เริ่มมีการเด้งขึ้นมาให้เห็นบ้าง นะครับ หลายๆตัวก็ปรับขึ้นมา 2-3% โดยประมาณนะครับ น่ารักน่ารักอยู่แถวนี้นั่นเองยังไม่มีอะไรมากมายเนาะส่วน Strategy เมื่อวานนี้ก็ประกาศซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังคงซื้ออยู่เรื่อยๆนะ แม้ว่าราคาตอนนี้จะเริ่มขาดทุนแล้วนะครับ ราคา Bitcoin ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 780,000 นะครับ 78,000 นะครับ แต่ว่าต้นทุนของ Strategy เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 76,000 นะครับ ก็ ทุนแล้วนะครับขาดทุนแล้วนะ ตอนนี้เด้งขึ้นมาก็เลยได้กำไรมานิดหน่อย เมื่อวานลงไปล่าสุดขาดทุนเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังคงซื้ออยู่นะครับ เมื่อวานก็ซื้อมา 455 BTC นะครับหรือประมาณสัก 75 ล้านเนาะคิดว่าก็ยังซื้อได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้เรามีทำบทวิเคราะห์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ strategy บอกว่าเขามีหลายกลยุทธ์มากมายที่จะทำให้สามารถรอดพ้นจาก crypto winter นี้ไปได้ ก็ ต้องติดตามกันนะครับว่าจะสามารถรอดไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคริปโตร่วงลงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัปเดตให้นิดหน่อยนะครับสำหรับมูลค่าตลาดในวันนี้ ของฝั่งทองคำแน่นอนว่ายังเป็นที่ 1 อยู่นะครับแม้จะปรับตัวลดลงมาแรงเนาะแต่ว่า silver ของเราเนี่ยนี่หลังจากที่ขึ้นมาเป็นที่1เนาะหลังจากที่ขึ้นมาจากที่ประมาณสักอันดับ 7 อันดับ 8 ถ้าจำไม่ผิดนะครับขึ้นมาเป็นที่ 2 ตอนนี้ราคาทิ้งลงมาค่อนข้างแรงเลย ตอนนี้มาสูสีกับ NVIDIA แล้วนะครับมีโอกาสที่จะ ตกชั้นไหมไปอยู่อันดับ 3 นะครับสำหรับ Silver ของเราก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับ ภาพรวมเทคนิคในวันนี้นะครับ Time Frame Day แน่นอนว่ายังเป็นสัญญาณ sell อยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันว่าเริ่มเห็นภาพการ Divergence เกิดขึ้นนะครับเทรนยังเป็นขาลงแต่ว่าสัญญาณความรุนแรงในการขายเนี่ยตอนนี้เป็นสัญญาณซื้อแล้วเรียบร้อยก็เป็น Divergence นั่นเองนะครับพวก RSI พวก MACD ส่งสัญญาณ buy กันหมดแล้วนั่นเอง นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับภาพรวมข่าวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกับทางของฝั่งกราฟกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะ กราฟของเราอัปเดตกันสักหน่อยแน่นอนก็ยังค่อนข้างคล้ายเดิมนะครับภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ย คือเรายังคงตาม กล่องสีเขียวนี้อยู่ ใช่ไหมครับสำหรับเทรนขาลงในชุดปานกลางตรงนี้ นะครับในชุดปานกลางตรงนี้ ซึ่งก็ใกล้ละเรามองว่าใกล้ละนะครับใกล้จะลงสุดละเรามีแนวรับสำคัญสำคัญนี่อยู่แถวๆนี้ ถูกไหมครับ ใกล้ละ ก็ตอนนี้ก็ลงมาแตะๆต้านๆแถวๆบริเวณแนวรับของเราแล้วสัก 74,000 75,000 แถวๆนี้นะครับมองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเดี๋ยวถ้าเกิดว่าราคานะเนาะถ้าเกิดว่าเราลองซูมเข้าไป นะครับในชุดนี้นะ ชุด 4 5 นี้นะครับ ลองซูมเข้าไปดู เราจะพบว่าเนาะ เราจะพบว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่ น่าจะใกล้ครบแล้วนะครับลงมาใกล้จะสุดละส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยอาจจะเหลืออีกสัก1ชุดลงไปอีก1ชุดนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารัก นะครับลงไปทำ divergence อะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้ก็มีแล้วล่ะ นี่ตอนนี้ก็มี divergence มาละนะครับแต่ว่าเหมือนจะยังไม่ครบขาก็ให้ลงไปอีกสักหนึ่งทีหลุด CHoCH หลุด low ไปให้เรียบร้อยเกิด divergence แล้วทีนี้จะได้เป็นสัญญาณกลับขึ้นอย่างจริงๆจังๆเสียทีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าขาลงในชุดปานกลางในกล่องเขียวเนี่ยลงสุดแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราจะได้มาเตรียมเล่นในฝั่งของการพักตัวกัน ย่อขึ้นไปเด้งขึ้นไปนิดหน่อยนะครับเพื่อขึ้นไปทดสอบ high หลังจากที่ตอนนี้ลงมาหลุด low ไปแล้วเนาะ ลงมาทดสอบ low แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ขึ้นไปทดสอบ high ถ้าเกิดว่าทำ low ใหม่แล้ว แล้วก็ทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิมด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ confirm พอสมควรว่าจะเข้าสู่การพักตัว การกลับตัวในชุดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราตามอยู่นะครับ ก็ใกล้แล้วล่ะ คิดว่าน่าจะใกล้และใกล้ได้เห็นละ ใกล้ได้เห็นการ confirm แล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ Bitcoin ก็ประมาณนี้นะ ยังคงตามอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งของ altcoin เนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควร หลายๆตัวก็ปรับตัวลงเละเทะเลยนั่นเองนะครับ หลายๆตัวหลุดเส้น SMA 200 ไปแล้ว เมื่อวานนี้ที่ไลฟ์เรามีบอกวิธีการดูเทรนคร่าวๆนะครับว่าดูได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น low high low high ล่าสุดใช่ไหมครับ ถ้าหลุด low หลุด high ไปก็เป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนาะ ไม่ว่าจะเป็น SMA 200 ไม่ว่าจะเป็นเส้น trend line นี้ก็ใช้ดูได้หมดนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยตัวอย่างของ Bitcoin เนาะก็กำลังฟอร์มตัวไว้กำลังลงมาทดสอบอยู่ว่าจะหลุด low ไหมนั่นเองนะครับ ก็รอติดตามกัน คิดว่าอีกไม่ช้าไม่เร็วน่าจะได้รู้กันนะครับ ส่วนฝั่งของทองคำกับ Silver เนาะหลังจากที่ร่วงลงมาแรงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณการดีดตัวขึ้นนะครับ นี่เลย ลงมาทิ้งไส้เอาไว้นะครับ ลงมาผ่านลงมาทดสอบแหละแถวบริเวณแนวรับที่ 4,600 นะครับ หลุดลงไปก็จริง แต่ว่าทิ้งไส้ขึ้นมากลับมายืนอยู่เหนือโซนนี้เนาะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่มี liquidity อยู่นะครับ เป็นโซนที่มี volume อยู่ ก็ดึงกลับขึ้นมานะครับ อยู่บริเวณโซนนี้คิดว่าน่าจะเด้งขึ้นไปทดสอบ high แหละ นั่นเองนะครับ อาจจะขึ้นไปแถวๆโซนสัก 5,000 เนี่ย เรามองว่ากำลังดีนะครับ เป็น Fibo 50 ด้วย แล้วก็เป็นโซนเลขกลมๆจิตวิทยาที่น่าสนใจนะครับ คิดว่าอาจจะเด้งขึ้นไปแถวๆโซน 5,000 ได้ แล้วจะไปทางไหนต่อก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ ส่วนของ Silver ก็คล้ายคเคียงกันนะครับ ลงมาทิ้งหมอกเลย แล้วก็มาติดที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ แถวๆสัก 75 โดยประมาณนะครับ 75 โดยประมาณ ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นแรงซื้อกลับไปนะครับ เพราะว่าก็ตามท่าเทรดเราเลยเนาะ มีสัญญาณ Divergence ลงมาทดสอบ low เดี๋ยวเด้งขึ้นไป 1 2 3 แถวนี้ แล้วก็ได้ S ตามลงมานั่นเองนะครับ ท่าเทรดเรานะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเนาะในวันนี้ผมมองว่าที่เล็งๆอยู่ว่าจะเข้านะครับ ผมมองว่าผมให้ไปทางค่าเงินเนาะดอลลาร์กับค่าเงินบาทนะครับ คล้ายเคียงกันก็คือค่าเงินบาทของเราตอนนี้ก็แข็งค่าขึ้นมามากๆนะครับผม แต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณละ นี่ เราเริ่มเห็นสัญญาณนะครับ สัญญาณ Divergence เป็นต้น ราคายังคงทำ low ที่ต่ำลงใช่ไหมครับ แต่ว่า RSI ยก High แล้วเป็นที่เรียบร้อย นั่นเองเนาะ ก็ติ๊กหนึ่งมีการเบรกขึ้นไป เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับ ติ๊กสองเดี๋ยวรอลงมา retest นี่ 50 61.8 นะครับ แถวแถวโซนสัก 31.2 โดยประมาณนะครับ เราอาจจะได้รับของกันบริเวณนี้ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปเล่นด้านบนนะครับ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากดอลลาร์นั่นแหละนะครับ ดอลลาร์มันเริ่มเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากได้ประธานเฟดคนใหม่ ก็มองว่าดอลลาร์อาจจะไม่ได้อ่อนค่ามากนักเหมือนที่มองไว้แล้วนะครับ นี่ หลุดลงไปก็จริงทำ low ก็จริง แต่ว่าทิ้งไว้เพียงไส้นะครับ แล้วก็เกิดสัญญาณ Divergence ลักษณะคล้ายเคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติ๊กหนึ่งไปเหมือนกัน ติ๊กหนึ่งไว้นะครับ ดอลลาร์มีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าขึ้นในอนาคตเนาะก็มานี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมาย เพราะว่าตลาดยังค่อนข้างทรงตัวเนาะข่าวก็ยังนิ่งๆ กราฟก็ยังนิ่งๆนะครับ ลงมากันเยอะแล้ว น่าจะเป็นจังหวะของการ rebound ได้แล้วนะครับ ในหลายๆสินทรัพย์เลย ก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยกันในกลุ่มก็สแกนเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้ ลิงก์ Discord นะครับ ใครยังไม่มีบัญชีเทรดก็ Vantage Bitget ได้เลย สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมวันนี้ก็คิดว่าอัปเดตกันประมาณนี้ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ